ครับสวัสดีครับพี่น้องบ้องไฟของบ่าวดมลูกดกครับวันนี้มาเยี่ยมมายาม ขายบั้งไฟตะไลศิษย์คัมภีร์เทวดา อยู่ทงนาแยงคือเก้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับพี่น้องวันนี้ มาเยี่ยมมายามสร้างตีสร้างน็อต คือเก้าครับวันนี้ก็ได้ เริ่มนวดแล้วครับ นวดพี่เกแล้ว นะครับเอ็ดบัง เอ็ดบังหลานอยู่บ่ปีนี้นะ เอ็ดอยู่บ่โอ้ บังสิบล้านหรือบังหลาน บังสองล้านบังสองล้านนะครับพี่น้องเด้อของขายศิษย์คัมภีร์ สบาย สบายคักครับผมนะ <laughs> นอนเน็ตก็ได้ครับพี่น้อง หลังตะวันกำลังอัดบังน้อยบังน้อยยังได้ออเดอร์อยู่ติ
แม่น
ไปทางเรือ
จักไป
ออเดอร์มาหลายบังอยู่บ่
ลุงมันมีไผละเก็ด
โอ้
อีซี
บัง พี วี ซี ห้องไปทันเคยเห็นเนาะ
เฮ็ดแล้วมีคือ
พี วี ซี มันเป็นอะไร
เฮ็ดยาก
หูมันลื่นก่อนบ่
ใช้หลายขั้นตอนโพด
อืม เล็กสบายกว่าเนาะ
ซื้อกระดาษนะมา วิธี ติดหู
ได้ซับข้างในอีกเนาะเฮ็ดหลายขั้นตอนนั่นแล้ว บังเล็กทาซีหูติดกงติดล้ม สบายเลย นี่เป็น บังสองล้านครับพี่น้อง บังสองล้าน ความยาวหกเมตรครับพี่น้อง หูไฟหนึ่งสอง สี่ ห้าหกหูไฟกับหกหูครับพี่น้อง อันนี้บางแสนครับพี่น้องบางแสน บางแสนเจ้าบางปีนี้สามบ่ แสนสามบาง เอ๊ะเธอตัวขายเจ้าของหรือว่ารับงานน้อยนำ ขายเจ้าของอย่างเดียว จะขายซิดคัมภีร์อย่างเดียวครับ บางแสนสามบางแล้วก็บางสองล้านบางหนึ่งครับพี่น้อง ปีนี้บางสองล้านบ้านเฮาสี่บางครับพี่น้อง บางสองล้านสี่บางบางใหญ่เป็นบางไฮไลท์ครับพี่น้อง เชิญมาเที่ยวชมได้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบแปดเป็นมื้อแห่ที่สิบเก้าเป็นมื้อจุดครับพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมได้ครับ เจเลยครับนี่ ป้ายแดงป้ายแดง ไฮดรอลิกป้ายแดงเลยครับปีนี้ อันนี้ก็กำลังเรา ไม้ไผ่เอ็ดกงบั้งไฟตะไลน้อยครับเป็นบั้งไฟตะไลน้อยของทีมงาน ศิษย์คัมภีร์ครับพี่น้อง กำลังขมักเขม้นกำลังการครับช่วงนี้ออเดอร์เพิ่นกะ ได้หลายพอสมควรครับ นี่ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ เพิ่นก็เริ่ม เคยจะได้อัดแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ก็อยู่ขั้นตอนเอ็ด แนวอัดบั้งไฟ กำลังขั้นตอน นวดขี้เกนวดดินประซิวครับ ทั้งตี โอ้เป็นอะไรแท้คือว่าออเดอร์หลายแท้ ออเดอร์บางน้อยนะคือว่าได้หลายแท้ ออเดอร์อันตะไลน้อยนะ ได้หลายบ่ อ่า พี่น้องก็จะได้ก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งปีเอสตลอดเวลา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอได้รับความขอบคุณจากผมบ่าวดมลูกดกครับอยู่ดีมีแห่งทุกคน สวัสดีครับ